จังหวัดนนทบุรีปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอาสาสมัครรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2565 ในวันนี้ ดร.สุจินต์ ไชยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานประชุมคณะทำงานศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดนนทบุรี พร้อมกับปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อาสาสมัครมูลนิธิ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้หัวข้อชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ เพื่อให้ประชาชนเดินทางอย่างเป็นสุขใจกับวิถีชีวิตใหม่ที่ห่างไกลอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์และเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรี เพื่อรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2565 รวมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 ซึ่งจะมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน จำนวนประชาชนจำนวนมากใช้รถใช้ถนนเดินทางสัญจรกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยว ประกอบกับจังหวัดนนทบุรีเป็นจังหวัดต้นทางผ่านไปสู่จังหวัดอื่นๆ และเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก อาจจะส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุในช่วงดังกล่าวสูงกว่าปกติ จังหวัดนนทบุรีได้กำหนดการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ใน 5 ด้านประกอบด้วย การบริหารจัดการด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสิ่งสภาพแวดล้อม ด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ ด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย ด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุ พร้อมทั้งได้กำหนดเป้าหมายจำนวนครั้งในการเกิดอุบัติเหตุจำนวนผู้เสียชีวิตและจำนวนผู้บาดเจ็บของจังหวัดลดลงไม่น้อยกว่า 5% เมื่อเทียบกับสถิติในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เฉลี่ย 3 ปีย้อนหลัง โดยดำเนินการควบคู่ไปกับการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโควิด -19 ตลอดจนทำให้ความสำคัญในการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเคร่งครัดและต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการสร้างจิตสำนึกและความตระหนักด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนและประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2565 ครับ News24 สถานีประชาชน สามารถเมฆใจดีรายงาน